สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาอีกครั้งกับเกม Plant versus Zombie นะคะ พี่ปุ๊กรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี่ยากขึ้นมากเลยทุกคน มีคนแนะนำบอกว่าให้ไปเล่น เอส ศูนย์ ก่อนนะคะ เอส ศูนย์ จนถึง เอส ยี่สิบ ใช่ไหม คือถ้าเล่นตรงนี้นะคะ มันก็จะได้ต้นไม้มาด้วยนะคะ พี่ปุ๊กเคยลองครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงแรกๆของเกม ดังนั้นต้นไม้ที่พี่ปุ๊กมีอ่ะ มันยังไม่พร้อมไงทุกคน ลังเลมากเลยอ่ะ ระหว่างตอนนี้นะคะ เราจะเล่นไปอีกสองด่านเพื่อที่จะเอา Snow Pea มาก่อน หรือว่าไปเล่นตรงนั้นเลย เอางี้ดีกว่าขอ Snow Pea อีกตัวหนึ่ง คิดว่าถ้าเกิดเราได้ Snow Pea แล้วนะคะ มันน่าจะ work ขึ้นทุกคน เอาล่ะไปด่านสองทักแปดกันเลย ด่านนี้นะคะ โอ้ย ก็มีแต่ตัวธรรมดานี่นะ มีหัวกระแป่งนะคะ แล้วก็มีแมลงป่อด้วย แล้วที่เหลือก็เป็นตัวธรรมดานี่นะ งั้นก็ไม่น่าจะยาก แถมตัวนี้ของเรามีติด booster ด้วย ไม่ยากใช่ปะไม่ยากใช่ปะใช้ตัวชกอย่างเดียวก็ได้นะเนี่ย เออ แล้วก็วางวอลนัทเอาไว้ เอาละค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอา Spring Bean ไปใช่ปะแล้วก็ไปเด้งให้มันกลับ เอ้ยทีนี้ Spring Bean ตัวนี้แม่งตื่นช้ามากเลย เรา switch tier อีกรอบหนึ่งได้ไหม เราซื้อไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ มีปัญหามากเลยทุกคน เอาแบบสิบสองนะคะ ให้มันตื่นภายในสิบสองวิใช่ปะเออสิบสองอะไรประมาณนี้อ่ะมา ตั้งใจละ ตั้งใจละ ไป ไปกันเลย หวังว่าครั้งเดียวจะผ่าน หวังว่านะ ฉันคิดเอาเอง <laughs> ฉันคิดไปเอง ว่าจะผ่านในครั้งเดียวได้ปะวะ อ่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊กด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊กด้วยค่ะ ในช่วงแรกอนุญาตให้มาช้าใช่ไหม อนุญาตให้ฉันฟาร์มก่อนใช่ไหม ดีมาก โอ้ไม่ เดี๋ยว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 แป๊บนึง แป๊บนึงนะทุกคน ไอตัวนี้มันจะมันจะร่วงลงมาใช่ปะโอเค พี่ปุ๊กวางระเบิดไว้ตรงนี้ก่อน ช่วงแรกเราจะฟาร์มกันค่ะ โอเค โอ้ถ้ามันมาตรงนี้นะคะ แสดงว่าเราอาจจะต้องวางอ่าตัวนี้ไว้ใกล้ๆ เออ ประมาณนี้ได้ไหม เดี๋ยวค่อยๆทำแป๊บนึงทุกคน ใจเย็น ฉันไม่รู้ว่ามันจะมาโหดขนาดไหน เออแล้วฉันไม่ได้เอาหนามมา เออ เอาตัวเด้งมาแต่ไม่ได้เอาหนามมา เอาแย่แล้วทุกคน อ่ะ รอดูค่ะ พี่ปุ๊กคิดว่าน่าจะรอดอยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ ในด่านนี้มีความรู้สึกว่าถ้าใช้ตัวชกเยอะๆน่าจะดี อ่ะ ฉันจะรอดู เอ้ย มาเยอะจังวะ มาเยอะจังวะ อ่ะก็ล่วงมาสิจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้การละ เฮ้ย ไม่ได้การละ โอเค ชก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  โอเค มา แล้วก็ทานตะวัน ทานตะวันเราปลูกแค่นี้พอนะคะ แล้วก็พี่ปุ๊กอาจจะปลูกตรงนี้เพิ่ม เอ๊บ โอเค โอเค เดี๋ยว เพื่อความสวยงามค่ะ เพื่อ เพื่อความสวยงาม นี่ ด่านนี้มีความรู้สึกว่ามันง่ายจัง ฉัน ฉัน ฉันคิด ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ไม่ควรพูดนะ เราเล่นในเกมนี้เราไม่ควรพูดแบบนี้ <chuckles> เดี๋ยวนะ พี่ปุ๊กจะซ้อนสองดีกว่า วางถั่วไว้ ตูม โอเค ค่อยๆวางถั่วไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ปุ๊กวางอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยววาง อันนี้เตรียมชกค่ะ โอเค ซ้อนสองอันแล้วนะเนี่ย โอเค ตัวเด้ง ตัวเด้ง เฮ้ย โอเคอยู่ เฮ้ย โอเคอยู่ หนทางสู่สโนพีฉันได้อยู่ เฮ้ย วางไว้นี่ก่อน แป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัวชกตรงนี้ โอเค เฮ้ย โอเค แทนที่เราจะวางตัวเด้งนะคะ เราวางเป็นไอตัววอลนัทดีกว่าเนาะ วอลนัท วอลนัทอันเล็กน่าจะดีกว่า เอ๊บ เอ๊บ มัน มันก็อึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่ปุ๊กถอนตัว ตัวบีนตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่อันนี้อันหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ใส่วอลนัท ปึ๊บ โอเค เสียดายนะทุกคน ลืมเอาหนามมา ใส่ระเบิดพื้นตรงนี้ดีกว่า โอเค อ่ะ แล้วก็ใส่วอลนัทนะคะ ลายแถวเลย เรียงเป็นแถวเลย โอ้ย ได้อยู่ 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 ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ ฉันยังไหวอยู่ ฉันยังไหวอยู่ วางวอลนัทไว้ตรงนี้ โอเค ช่วยกันชกหน่อย ช่วยกันชกหน่อย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าเป็นห่วง พี่ปุ๊กวางไว้อีกอันหนึ่งดีกว่า เออ เผลอๆวางไว้สามอันดีกว่า วางให้เยอะๆเลยทุกคน เดี๋ยวฉันจะวางไว้เยอะๆเลย โอเค โอเค ฮึบ เด้ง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 ไป เด้งไป เด้งไป เรียบร้อยค่ะ ด่านนี้บอกเลยนะคะ ไม่ยาก ไม่ยากสักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะวางตัวชกไว้ตรงนี้ค่ะ จบสองตัวนี้ก็น่าจะจบแล้ว เฮ้ย ทำไมง่ายจังเลย ดีใจอะ ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ เพราะว่าเจอมาก่อนหน้านี้นะคะ ยากทั้งนั้นเลยทุกคน โอเค สองทับแปด ง่ายค่ะ อะ เราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า ต้นไม้มีอยู่สามต้นให้ปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรับเงินตรงนี้ด้วย อ่ะ รดน้ำ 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 เออ พึ่ง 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 โอเค ปะ ด่านหน้านะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชนะเนี่ย เราก็จะได้สโนว์พีนะคะ เป็นดั่งที่เราต้องการ พี่บุ๊กรอวันนี้มานานแล้ว โอเค ไปกัน โอ้ ไม่ ไม่นะ เอาตัวรอดอย่าให้ศัตรูมาถึงตรงนี้เหรอ โอ้โห เดี๋ยว พี่ปุ๊กว่าเจองานงอกแล้วแหละ เอ้า มีตัวนี้มาแล้วเหรอ เอาตัวนี้ได้แล้วเหรอ เออ ก็ ก็ ก็โอเค โอเคกระหล่ำเทียแรงๆ เอ้า อย่าลืมเอาทานตะวันไปสิ เอาหนามออกดีกว่าค่ะ แล้วก็เอาทานตะวันไปแทนนะคะ โอ้ ฉันจะรอดไหมเนี่ยทุกคน อ่ะ ลองดูนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ปุ๊กด้วยนะคะ ฮึบ ฮึบ โอเค ชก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  เอาไม่ อะไรอะโอ้ไม่ จะชนะอยู่แล้ว เราอะมาดีแล้วนะ เพียงแต่ว่าเราป้องกันช้าไปหรือเปล่า พี่ปุ๊กคิดว่าเราอาจจะต้องปลูกทานตะวันให้มันมากกว่านี้ เพราะว่าเงินมันเหมือนจะไม่พอทุกคน เกือบดีละ เกือบดีละ อ่ะ มาตั้งใจกันใหม่ อ่ะ ไปกัน เมื่อกี้มันมาเลนอะไรนะ ฉันลืมไปแล้ว มันมาเลนอะไรนะ โอเค รอเงินค่ะ ใส่มา ฮึบ ใส่มา ฮึบ โอเค เอ่อ มาเลนนี้ปะวะ มาเลนนี้ปะ โอเค บุกวาง ถั่วเด้งไว้ตรงนี้ ใส่มา โอเค โอเค ฮึบ แล้วก็ เดี๋ยวมันมาเลนไหนนะ จำไม่ได้ละ วางไว้นี่ก่อน ชกก่อน โอเค ตัวแรกยังไม่ตาย ตัวใหม่ยังไม่มาทุกคน ดีมากเลย โอเค ค่อยๆ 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 ฟาร์มไป ค่อยๆ ฟาร์มไป เราจะต้องฟาร์มได้ เงิน เงิน โอเค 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 ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ เด้งตรง เด้งตรงนี้อีกอันหนึ่ง <laughs> จะเด้งหลายอันทำไมเนี่ย ฮึบ โอเค มา ปลูก อาจจะต้องปลูกทานตะวันเพิ่มนะคะ พี่ปุ๊กรู้สึกว่าทานตะวันไม่พอนะคะ โอเค ฮึบ ฮึบ มา ค่อยๆปลูกค่ะ ค่อยๆปลูก หลังจากนั้นอาจจะต้อง เอ่อ ทำอะไรดีวะ เราทำแนวหน้าตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าไหม เออ ทำแนวหน้าตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ทานตะวันก็จะปลูกเรื่อยๆเลยทุกคน โอเค ใส่สองอัน โอเค มา ได้อยู่ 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 ฮึบ ฮึบ เด้งหน่อย โอ้ ไม่ ใส่นี่เข้าไป โอเค ดีนะ ตรงนี้มันชก ชกสองอันก็ถึงเนาะ ดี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  ฮึบ อ่ะ ปลูกทานตะวันต่อค่ะ ใจเย็นๆ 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 โอเค พี่ปุ๊กคิดว่าเราจะต้องปลูกกระหล่ำแล้วแหละ กระหล่ำแถวแรกมา ฮึบ อันนี้วางวอลนัทโอเค โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบฟาร์ม ฟาร์มตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะปลูกกระหล่ำกระหล่ำเราไม่ปลูกไอ้นี่แล้วนะไอ้สองร้อยที่เขาให้มา พี่ปุ๊กว่าเอากระหล่ำแบบสองแถวไปเลยดีไหมน่าจะดีน่าจะดีน่าจะดีฮึบฮึบโอเค โอเค โอเคอะไรล่ะ ไม่โอเคนะเนี่ย โอเคฮึบฮึบฮึบมา มาปลูกกระหล่ำมา เงินจงมา เงินจงมา เงินจงมาเยอะๆเลย ตอนนี้ต้องการปลูกกระหล่ำให้ได้สองแถวแล้ว เด้ง เด้ง โอ๊ะได้ยินเสียงกากระทั่วมา มาจากแถวไหน มาจากแถวไหน แถวนี้เหรอ แถวนี้เหรอ เด้งไป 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 โอเค เดินมาใหม่นะจ๊ะ เดินมาใหม่ เดี๋ยวกากระทั่วนะ เดี๋ยวเอากระหล่ำไปสองอันเลย แถวนี้ใช่ปะเสียงดังมากเลย โอเค ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการฟาร์มนะคะ มา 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 เออ เดินช้าๆ เดินช้าๆ กำลังสะสมกระหล่ำอยู่แป๊บหนึ่งทุกคน หวังว่า หวังว่าจะ จะ work นะ หวังว่าจะ จะ work นะทุกคน โอเค ได้อยู่ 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 มีเงินนะคะ รอ delay กระหล่ำอย่างเดียวเลยทุกคน อ้าว เดี๋ยวใส่ถั่ว เด้งกะ เด้ง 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 เด้งไป โอเค ไปเดินมาใหม่ กลับไปเดินมาใหม่นะจ๊ะ เอาเดี๋ยว แถวนี้ก็มา แถวนี้ก็มา ตูม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ กระทั่วใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจเย็นๆ เออ เดี๋ยวรอซื้อถั่วเด้งแป๊บนึง โอ้ไม่ อย่าพึ่ง ใจเย็นๆ ชกก่อน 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 ชก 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 โอ้ ตอนนี้ไม่มีถั่วเด้งเลย แย่แล้วทุกคน แย่ละ แย่ละ ตอนนี้ถั่วเด้งมา ถั่วเด้งจงมา โอเค เด้ง เด้งไป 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 โอเค เรียบร้อยค่ะ แถวกลางรู้สึกว่าผักกาดแตกนะคะ คุณปุ๊กอาจจะต้องใส่ก่อน เออ แล้วก็ใส่วอลนัทด้วย โอเค โอ้ แย่แล้ว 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 เดี๋ยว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 อาจจะต้องใส่ถั่วเด้งเลนบนด้วยปะชกชกชกถอยหลัง ชกถอยหลัง โอเค เออ เผื่อจะช่วย เผื่อจะช่วย เอาไงดีเนี่ย ชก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  ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งมา โอเค ชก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 ถั่วเด้งมาแล้ว ถั่วเด้งมาแล้ว อ้าว เย้ ถือว่าไม่นานนะคะ <laughs> ในที่สุดพี่ปุ๊กก็ได้ตัวนี้มาแล้วสโนพี อุ้ยดีใจจังเลยค่ะ เอาละค่ะใน part หน้านะคะ เรามาตัดสินใจกันว่าเราจะเดินทางกันต่อนะคะ หรือว่าจะไปเล่น เอส ศูนย์ กัน เนี่ยคราวหน้าเรามาเอาต้นไม้ดีกว่านะคะ นี่ไงต้นนี้ไงที่เราจำเป็นต้องเอา เออโอเค เอาละค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย